ปัญหาพื้นผิวถนนทรุดตัวลงยาวนานกว่า 4 เดือน ภายในชุมชนสามเหลี่ยมค่ะ จากการขุดวางท่อระบายน้ำของเทศบาลนครขอนแก่น ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ และเป็นอันตรายแก่ผู้ที่สัญจรผ่านไปมา เราจะไปติดตามรายละเอียดได้ในช่วงเข็มทิศข่าว กับคุณ Sangyoke เจริญวิภาคค่ะ
แต่ถ้าหากคุณทำจริงมันคงไม่ยากหรอก อย่างเช่นผมไปร้องเรียนมา2 ครั้ง ทั้งพิมพ์ร้องเรียนทางเว็บไซต์ นะกินเวลาประมาณ3 เดือนคุณก็ยังไม่มาทำนับภาษาอะไรจะให้คุณมาแก้ผมว่า ไม่มาอยู่แล้ว การมาเนี่ยยาก แต่ถ้าคุณจะมาแต่คุณมาได้แต่คุณไม่มา
พื้นที่ถนนสาธารณะบริเวณหน้าบ้านเลขที่ 134/4 หมู่ที่ 6 บ้านสามเหลี่ยมซอยดำรงพล ถนนศรีมารัตน์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มีสภาพพื้นที่ถนนเกิดการแตกแยกเป็นโพรงลึก และทรุดตัวเนื่องจากการขุดฝังท่อระบายน้ำของเทศบาลนครขอนแก่น เมื่อประมาณเดือนสิงหาคม 2556 ที่ผ่านมา ส่งผลให้น้ำขังและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ จากสาเหตุน้ำไม่ไหลลงท่อที่ขุดวางไว้ และส่งผลให้พื้นที่ทรุดลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวเล่าว่า ประมาณช่วงเดือนสิงหาคม 2556 ที่ผ่านมา ทางเทศบาลได้มีการขุดวางท่อระบายน้ำ ซึ่งการวางท่อตรงรอยต่อด้านล่างไม่มีการโบกปูน ทำให้น้ำไหลซึมสู่พื้นดิน ส่งผลให้ถนนทรุด จึงถ่ายรูปส่งเอกสารเข้าร้องเรียนโดยตรงกับเทศบาลนครขอนแก่นมาแล้ว 1 เดือน แต่ยังไม่มีการลงรับเอกสาร และไร้วี่แววว่าจะมีใครลงพื้นที่เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เนื่องจากเส้นทางบริเวณนี้มีรถหลายชนิดสัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ถนนทรุดลงอย่างต่อเนื่อง เป็นอันตรายต่อรถจักรยานยนต์ที่สัญจรโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน
ปัญหาตอนนี้ก็มีเรื่องกลิ่นแต่ผมไม่กังวลเรื่องกลิ่นเท่าไหร่เพราะว่าไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตที่ผมกังวลก็คือ พื้นถนนมันทรุดลงทรุดลงแล้วก็ทรุดลงเรื่อยๆโดยเฉพาะหน้าฝนโดยเฉพาะหน้าฝนแล้วก็ เส้นทางเส้นนี้จะมีคนสัญจรอยู่ตลอดจะมีรถหนักด้วยรถอย่างเช่นรถขนขยะซึ่งเขาก็มาเกือบทุกวันมันก็จะทำให้ถนนตรงหน้าบ้านผมนี่แหละทรุดลงแล้วก็ต่อไปผมคิดว่าผมก็จะออกบ้านไม่ได้ถ้าเขาไม่มาแก้ไข เอาเรื่องที่ฝากเพิ่มเติมก็คือทางเทศบาลถ้าหากว่าคุณจะมีงานก่อสร้างอะไรก็ตามขอให้มีนายช่างถึงอาจจะไม่เป็นวิศวกรก็จบแค่ปวสก็ได้ให้มีความรู้ทางด้านช่าง ให้ทำงานให้ได้มีมาตรฐานไม่ใช่ว่าปล่อยคนงานไร้ฝีมือมาทำอย่างเช่นท่อตรงนี้ แทนที่จะ ทำคอนกรีตให้มันรอบท่อเพื่อที่น้ำจะได้ไม่ไหลซึม คุณก็ทำเฉพาะด้านบนซึ่งทางชาวบ้านที่มาดูช่วยกันดูเขาก็บอกว่าทำแบบนี้น้ำมันก็จะไหลลงข้างล่าง แต่เขาก็ไม่มีการแก้ไข เมื่อไม่มีการแก้ไขไม่มีคนควบคุมงานก็จะออกมาให้เห็นว่ามันมีความชำรุดบกพร่อง แล้วก็จะสร้างปัญหาให้ชาวบ้านครับ
ชาวบ้านจึงฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างเทศบาลนครขอนแก่น ช่วยลงพื้นที่ดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยด่วน เพื่อความปลอดภัยและการสัญจรไปมาที่สะดวก และลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ วิชัยเขียวคำถ่ายภาพ Sangyoke เจริญวิพาททีมข่าว KTV รายงาน